สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูหาระดับหลุมนะครับผม ขุดหลุมให้เท่ากันนะครับ นี่ก็เอ็นฉากนะครับผม ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็วัดลงไป 80 เซนนะครับผม เอาวัดไป เดี๋ยวให้ช่างวัดให้ดูนี่นะครับผม ระดับมันจะได้เท่ากัน เดี๋ยวยังมาอีกนิดนึง หาลายฉากตัวนี้ก็ทำคอกหมูนะครับผม มาทำให้ญาติๆนะครับผม ก็กำลังหาลายแล้วก็ตั้งเสานะครับผม ก็ทำแบบประหยัดนะครับผม นี่ครับผม ก็หลุมไม่เทนะครับผมไม่เทลีนปรับดินให้เสมอแล้วก็ฝังดินเลย แต่ก็จะเทพื้นรัดไว้นะครับ ก็เป็นคอกหมู นะครับผมวัดจากเอ็นนี้ลงไป 80 เซน เป็นเอ็นระดับนะครับผมตัวนี้ก็ถ่ายระดับหมดแล้วนะครับผมเอ็นเนี่ยไหนลองวัดใหม่ดิ ถ่ายให้ นี่นะครับผม ก็ 80 เซนนะครับผมก็นี่ครับ นะครับผมก็ทุกตัว 80 เซนหมดก็ระดับหลุมก็จะเท่ากันหมดเลย นี่นะครับผมตัวนี้ก็หาลายฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม เอ็นตัวนี้ก็ถ่ายระดับแล้วนะครับผมความสูงเท่ากันหมดเลย เนี่ยนะครับ ก็เสาสี่ต้นนะครับผม เสาสี่ต้นนะครับ ก็ก่อบล็อกก็สี่ก้อนนะครับผม ความสูงสี่ก้อนนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวรอชมการตั้งเสานะครับแล้วก็ถมดินปรับพื้นอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็มีการตั้งเสาเสร็จนะครับผมก็เหลือแค่หลังคา แล้วก็จะเทพื้นก่อนนะครับผม หลังคาทำทีหลัง นี่นะครับผมเป็นคอกหมูนะครับผม ทำแบบเรียบง่ายนะครับผมเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ นี่นะฮะ ช่างก็ กั้นแบบนะครับผมก็เทอยู่ประมาณ10 เซนนะครับผม10 เซน slope ครับ นี่นะครับผม กั้นแบบ ก็เหล็กก็จะไม่ใช้นะครับผมไม่ใช้ปูนเหล็กนะครับผมเทปูนเลยนะครับผมเพราะว่าแค่เลี้ยงหมูนะครับผมคงไม่เป็นไรนะครับผม ดินก็ไม่ทรุดหรอกครับผมเป็นดินต่างจังหวัด นะครับผมก็ทำแบบประหยัดนะครับผม นะครับผม โอเคนะครับผมเนี่ยก็ช่างกั้นแบบอยู่ครับผม ทีมงาน นะครับผม ก็3 เมตรคูณ2 เมตรนะครับผม3 คูณ 2นะครับผมพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็ปูนเทใช้อยู่ที่3 ลูกนะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นทำแบบง่ายๆนะครับผมก็แค่เลี้ยงหมูธรรมดา 3-4 ตัวนะครับผม เลี้ยง ไม่เยอะนะครับผม ไม่ได้ทำเป็นฟาร์มนะครับ ก็เลี้ยงเอาไว้เองนะครับผม ครับตัวนี้ก็มีการเทนะครับผม หมดไปแล้ว3 ลูกนะครับ นี่ฮะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะครับผม ปูนเทก็ ปูนโครงสร้างนะครับผม ปูนแดงนะครับผม นะครับผมการทำคอกหมูนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ คลิปโครงสร้างนะครับผม ขุดหลุมตั้งเสาแล้วก็เทพื้นนะครับผม3 คูณ 2นะครับผมพื้นที่ที่ทำนะครับผม ตัวนี้ใช้เทนา10 เซน ใช้ปูนอยู่3 ลูกนะครับผม
สองลูก
ครับใช้ปูนอยู่3 ลูกนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้ก็จะมีการก่อครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ